ตากล้องของเรานั้นอาหารเป็นพิษกระทันหัน อะไรนะ
เดินทางดีๆ
เดี๋ยวโทรมาหาตลอดหรือเปล่า ส่วนด้านข้างนี่ก็จะเป็นที่พักผ่อนและสระว่ายน้ำ ขึ้นนั่งขึ้นนั่งลงล่างสวัสดีครับทุกคนนะฮะดิมจะบอกว่าช่วงนี้ดิมทำงานเหนื่อยมากทำงานทุกวันถ่ายงานทุกวันถ่ายแบบไม่มีวันหยุดถ่ายแบบหูดับตับไหม้ถ่ายแบบน้ำไหลไฟลุกถ่ายแบบตะบี้ตะบันถ่ายทั้งวันทั้งคืนแต่ทำไมไม่รู้สักทีวะเราจะไปพักผ่อนกันโดยไปพักผ่อนคนเดียวคือตากล้องของเรานั้นอาหารเป็นพิษกระทันหันเราจองที่พักเราจองตั๋วไว้แล้ว2คนแต่ว่าสุดท้ายตากล้องของเราก็คิดนะครับตะกี้ยังได้ยินเสียง ซึ่งขอบอกเลยว่าดีมเนี่ยจะไปพักผ่อนวันนี้ได้เนี่ยต้องขอขอบคุณ Traveloka Lifestyle Super App มากๆเลยนะฮะก็คือดีมเนี่ยสามารถดูห้องพักแล้วก็ดูเที่ยวบินได้ในแอปนี้แอปเดียวจบเลยและนอกจากนี้นะฮะก็ยังมีบริการเช่ารถกับบริการรถรับส่งไปกลับสนามบินด้วยเรียกได้ว่าสบายมากมีแอปนี้เนี่ยก็เหมือนแบบไปแค่หน้าปากซอยเอง เขาลงมาชงโจ๊กกินนะครับทุกคน อะไรนะ อะไรนะ
เดินทางดีๆ
เดี๋ยวโทรมาหาตลอดหรือว่า ให้ตากล้องเฝ้าบ้านไปนะครับทุกคน ยังได้ยินเสียงเขาร้องอยู่เลย ทุกคนครับรู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็ดูไม่ราบรื่นไปหมดเลยดิมก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะไม่ไปวันนี้ครับจะไปพรุ่งนี้แทนลากไอ้ตากล้องมาด้วยคือจะให้มันหายไปเลยไม่งั้นคือเราไปคนเดียวเนี่ยเหงาแน่ๆทุกคนเดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับบ้านกันนะฮะเราจะยอมเสียค่าที่พักคืนหนึ่ง เดี๋ <laughs> ยวเจอกันครับ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างไปปะเนี่ยพรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้แทนเปล่า
ตาบวมเลย
เดี๋ยวเราเนี่ยจะเปลี่ยนแผนไปพรุ่งนี้แทนเพราะว่าไปคนเดียวเนี่ยมันก็เหงาเนาะ
君の虜になってしまえば。
จะมาโดนพวกอ้วกเหม็น
<laughs> บ้า
ไอ้อ้วกเหม็น เราจะเตรียมตัวไปกันอีกรอบนะสำหรับวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลา 5:00 นนะครับให้ทายว่าใครมาอยู่ข้างๆ <laughs> เมื่อวานกูยังเห็นร้องอยู่เลย
วันนี้หายแล้วดีขึ้นนิดหน่อย
อ่ะเมื่อวานมีอาการยังไง
อ้วกเวียนหัวท้องเสียอาหารเป็นพิษแต่ว่านี้ดีขึ้นแล้วเหมือนว่ารีบดูแลตัวเองเพื่อจะได้ไปได้
เจอกันครั้งนี้ได้ไปจริงๆแล้วล่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินแล้วนะครับเรากำลังจะไปเช็คอินกันนะกูมารอบที่2ในรอบ2วันเราต้องหาเที่ยวบิน VC 302ครับเรียกได้ว่านี่ก็เป็นการไปภูเก็ตครั้งแรกจากที่จองไว้2คืนก็จะเป็น
เหลือคืนเดียว
คืนเดียวเป็นการพักผ่อนที่ไม่ได้เรียกว่าพักผ่อนจริงๆเหมือนไป เช็คอินแล้วก็กลับตะกี้เราก็แวะซื้อ กับข้าวกับปลานะฮะแล้วก็เป็นแซนด์วิชต่างๆเพื่อที่จะ เอาไปกินนั่นเองเพราะว่าข้างในไม่น่าจะมีนี่นะครับทุกคนเป็นข้าวไก่แซ่บ อร่อยเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่ภูเก็ตเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเราขี้เกียจถ่ายตอนนี้มากๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูเก็ตนี่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราเนี่ยไม่ได้ plan กันมาก่อนหน้านี้ว่า
จะไปไหนบ้าง
<laughs> จะไปไหนบ้าง เรามาหาสดๆเลย เดี๋ยวเราจะเรียกรถนะฮะไปเมืองเก่ากันไปเดินทางกัน <laughs> ลุงเปิดประตูข้างนี้แต่เราไม่ขึ้น <laughs> ดื้อจริงๆเลยเด็กพวกนี้นี่ เรามาถึงโอทาวแล้วไม่รู้จุดหมายปลายทางคือเดินแบบว่าตามยถากรรมมากๆเลย ตอนนี้เวลา 11 นาฬิกานะฮะก็เกือบเที่ยงแล้วเราก็เริ่มหิวแล้วนะครับทุกคนร้านอาหารอยู่ตรงไหนบ้างอะ
มันมีทุกร้านแหละแต่เดินไม่มอง
ไอ้นี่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 ชับพลูนี่เอ้ยเนี่ยอาหารพื้นบ้านกินไหมกินกับพื้นบ้านเนี่ยดูเมนูสิเนี่ย
เอาว่า เยอะ
กินไหม
กินก็ได้ ดูดีๆ ไง สดชื่น <laughs> ยังไม่มาเลยของนี่
ดูไปสิดูไปที่มึง เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะครับโอ้ย
อิ่มมากเลย
อิ่มว่า
เอานิ่งทำไม
เสียงรถเสียงรถเสียงรถกูรอจังหวะรถมันไปอยู่ไปดูกันดีกว่าว่าที่พักที่ดิมจองเนี่ยฮะจะสวยขนาดไหน เราก็ถึงที่พักแล้วทุกคน หลังจากที่เราเช็คอินแล้วเขาก็จะพาไป ทุกคน ลงไปแล้ว
ผจญภัย
อันเนี้ยผจญภัยแล้ว โอ้
อ๋อเราต้องเรียกรถไปรับเหรอ
ใช่ ทุกคนก็คือถ้าจะขึ้นไปข้างบนก็คือต้องเรียกรถมารับแล้วล่ะเพราะว่าถ้าเดินไปเองเนี่ยจะ adventure ไปหน่อย ทุกคนเดี๋ยวไปดูห้องพักกันดีกว่าเดินเข้ามาจ้าขอบคุณมากนะครับเราจองเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวไปนะฮะ ใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่มากไขเข้าห้องสิไขดิวะเฮ้ยเข้าไปดิเริ่มเลย ว้าวโอ้โหมาแต่เมื่อวานนี่เจ๋งเลยห้องใหญ่มากนี่เดี๋ยวดิมจะพามาดูข้างนอกก่อนนะวิวตรงนี้นะครับวิวข้างนอกนะครับก็จะเป็น เขาเอเวอเรสต์ตรงนั้นก็จะเป็นฟูจิส่วนด้านข้างนี่ก็จะเป็นที่พักผ่อนและสระว่ายน้ำและที่เด็ดคืออะไรรู้ไหมนี่ครับนี่อ่างอยู่ข้าง ที่นอนเลยเข้าดอกไม้มาทำไม แล้วก็นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับนี่โอ้ บังมากห้องอาบน้ำเป็นกระจกครับนี่ อ่ะเปิดดิวะซึ่งมันจะเป็นกระจกใสเวลาเรากี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นกันแล้วกันเนาะมีใครสักคนหนึ่งเล่นน้ำแล้วตูดตูดตูดพาทีมงานหนึ่งเดียวเพราะมีคนเดียวมาผ่อนคลายนะครับ
พักผ่อนมากอะ
สวัสดีทุกคนสวัสดีตอนเช้านะครับผมโอ้ยมันจะลงเล่นน้ำอีกแล้วทุกคนมันเอาให้คุ้มโอ้โหดังตุ่มวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ เราจะกลับแล้วนะฮะซึ่งเราจะเช็คเอาท์ตอนเที่ยงทุกคนครับแล้วตอนนี้ Traveloka เขาก็มีแคมเปญโปรโมทคืออยากให้ทุกคนเนี่ยไม่ลืมการท่องเที่ยวด้วยนะนี่เราก็เพิ่งได้ออกมาเที่ยวใช่ไหม
ใช่
ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถเปิด map แล้วก็ไปเช็คอินตามได้เลยนะฮะที่ #ThaiOnTour และเดือนมกราคมนี้ก็มีส่วนลดตรุษจีนด้วยซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถจองได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์เท่านั้นโอ้ยมาแค่นี้ก็คุ้มเลยเอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็อาบน้ำและเตรียมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอีกสักพักรถจะมารับไปที่ล็อบบี้นะครับ ถึงสนามบินแล้วเหนื่อยไหม
นิดนึง
ตอนนี้นะฮะเราแวะพักกินข้าวก่อนขึ้นบินนะครับทุกคนเอาเป็นว่าขอตัวลาทุกคนเพียงเท่านี้ก่อนเลยนะฮะเราจะกินข้าวกันแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Dream Delivery ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ดีเดี๋ยวดิ ไป